จะต่อยกับพ่อผมไม่คน
ไม่ต้องห่วงนะครับ
เก่งจริงเอาพ่อมึงมาต่อยไอ้นี่ไหมล่ะ มึงให้เกียรติหลุยชวนชื่นด้วยเขาสั่งมาเล่นน่ะ ไม่ใช่
เรื่องนี้เป็นเรื่องของผมสองคนผมจัดการให้นี่มันอะไรกันพี่ชาย
ไอ้ชาย
ต่อยหน้าใช่ไหม
ต่อยหน้ามึงเป็นการเตือนสติมึง ต่อยเลยใช่ไหม
เอาอย่างนี้ไม่รักกันแล้วหรือไงเนี่ย
ไปดูให้แกต่อยคืน
ใจใจเย็น
ขอนะผมไม่อยากให้มีเรื่อง
ขอ
ใจเย็นนะ
อย่ามีเรื่องเลยพี่พี่ชายคนนี้ขอไว้ก่อน ได้ข่าวว่าเขาดังมากหนูชอบเขาหนูรักเขาอะ พี่ต๋อมรักธนเดชใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
Love you เลยฮะทำไมกูอยู่มาตั้งยี่สิบปีมันก็ต้องเป็นของกู
ทำไม
ไม่ได้เลย
อ่านี่
หนูรักเขาพี่ต้อมด้วยพี่ต้อมหนูก็รักพี่ต้อม
เดี๋ยวตอนนี้ นี่ตอนนี้ฉันงงแล้วว่าตกลงฉันมีเรื่องกับแกอยู่ใช่ไหม
ก็ใช่อยู่
แต่มาเดี๋ยวพี่ผู้ชายหรอ
นี่นี่นี่อีแพทมึงอยากให้น้อยๆหน่อยให้เกียรติกูบ้าง
ทำไม
นี่
เพราะว่า
มึงให้เกียรติลีน่าจังมั่ง
ทำอ้าวเดี๋ยวไอ้หาย
ลิเกหาอะไรหน้าตาเหมือนลีน่าจัง
พูดดี
เอาเป็นว่าทุก
นะมึง
ๆแหมปากดีจริงเลย
คน ทุกคนขอให้หยุดไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง
กู มากอีพวกนี้นึกว่าสวยหรอ
นี่มันอะไรกันพี่ชาย
สิ่งที่ทำอะเหรอ มึงกำลังทำอะไร
ใจเย็นๆฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ผิดนะเหรอ
ในเมื่อสายบัวเป็นคนรักของฉัน
เฮ้ย มึงอย่าพูดอะไรส่งเดชไอ้ชาย พี่ชายสายบัวน่ะ เป็นสาวสวยใครๆเขาก็รักกันทั้งนั้นแล้วมึงคิดเลยว่ากูไม่รัก ทำไม กูต่อยครั้งนี้เป็นการเตือนสติมึงให้มึงอะย้ำคิดเอาไว้ทำอะไรสมควรคิดบ้าง นี่กูลูกกำนันชิงเว้ย สายบัวสมควรจะคู่กับใครมึงให้รู้ไว้ด้วยสิ่งนี้ขอให้มึงจำใส่สติมึงไว้อย่ายุ่ง
ในเมื่อพี่ต้องการแค่นี้ก็ขอให้จบแค่ตรงนี้พี่ต่อยแล้วพี่สะใจแล้วพี่กลับไปซะ
มึงจบแค่นี้แต่กูไม่จบ
เฮ้ย
โอ้พี่ชาย
ตายแล้ว
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
มึงบอกพ่อมึงให้อยู่เฉย
พี่สะใจหรือยัง
กูรำ
ฉันไม่อยากมีเรื่อง
กูรำคาญพวกพันธมิตรมากเลย
ใจเย็นก่อนพี่พี่ชาย
วันนี้กูต่อให้สองพี่น้องเลย
ครั้งหนึ่งก็แล้ว
โอ้โหมึงต่อยน้องกูเหรอ
โอ้ยใจเย็นเมื่อกี้แกยังห้ามฉันอยู่เลย
แต่กูไม่ตบ
มึงเมื่อกี้ยืน
โอ้โห
มองไม่เห็นนะ
เอาเลยสวนขึ้นเลย
เล่นไม่ดูสังขารเลยนะเราน่ะ
เฮ้ย อ๋ออยู่
เอางี้ดีกว่า เรามาฉากกันแบบผู้ชาย อยากเก็บตัว อยากมีบาดแผล
หมายความว่าไง
จะกูไหมจะกูไหม
ใจเย็นก่อน ห้ามไว้ห้ามไว้ แก่แล้วแก่ก็อยู่ส่งแก่ไปอยู่ตรงนู้น
โอ้โห
ทางนี้ก็ได้พี่ต้อมทางนี้ก็ได้ประตูเปิดพี่
เออมานี่ แก่ๆแล้วไปยืนข้างหลังหนุ่มๆเขาจะคุยกัน
แกบอกอยากเจ็บตัวหมายความว่าไง
สักครั้งได้ไหม
พี่พี่ชายใจเย็นก่อน
ทดสอบหน่อยอยากรู้เหลือเกินน่ะว่าหมัดของเองมันจะหนักแค่ไหนเนี่ยเอาหางคิ้วเลยอยากคิ้วตกอยากเลือดแตก
โอ้โห
อยากส่งโรงพยาบาล
ไม่อยากมีเรื่องกันเลย
นี่มันในวัดนี่วางานบุญงานกุศลฉันไม่ทำ
ต่อย มาปะทะ ใครว่าบอกต่อยเลย เอางี้ก็ได้
ฉันไม่ต่อย
ถ้ามึงไม่กล้า
ฉันไม่ต่อย
เอฟ ซี มึงก็ได้ใครก็ได้ขึ้นมาคน
เอกพงศ์เอกพงศ์อย่าท้านะ
อย่าท้า
ถ้าถ้าเขาขึ้นมาแล้วมึงหนีไม่รอดเลยใช่ไหม
เอฟ ซี เขากูชี้ให้คนหนึ่งกล้าสู้ไหมล่ะ
ใครอ่ะ
นั่นไงล่ะใหญ่ๆอยู่ข้างเวทีน่ะคนนี้เอาเลย
อันนั้นคนดูแล
เขาก็เล่นในเรื่องแกก็เคิมตามใช่ไหม
แกกลับไปเถอะ
ต่อยหน้ากูสักทีได้ไหม
ฉันไม่ต่อย
แค่นิดเดียว
ฉันไม่ต่อย
บางๆนิดเดียว
ฉันไม่ต่อย
มึงไม่ต่อยกูเอง
แยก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  แยกก่อนเฮ้ย ไอ้พวกคะแนนมาไม่เห็น
ไอ้พวกคนไทยไร้ความสามัคคี
ทำไมพวกคะแนน
ทะเลาะเบาะแว้งด้วยเหตุใดวะ
เออเรื่องแย่งผู้หญิงเว้ย ทำไม
เรื่องอะไรนะ
เรื่องแย่งผู้หญิงอะทำไมเกี่ยวอะไรด้วย
แค่เรื่องแย่งผู้หญิง พวกมึงยังไม่สามัคคีกันเลย
ความสวยของฉันนี่
ผู้หญิงคนไหนวะ
มึงอยากจะรู้เหรอ
เออ
มีนี่ไง สวยๆมีอยู่คนหนึ่ง
สายบัวใส่สบายม่วงม่วง
แฟนกูแฟนกู
นี่นี่ความสวยของฉันเลยนี่ดีกว่าเลยนี่นี่นี่หน้าสวยๆอย่างฉัน
มึงมาข้างหลังนี่
ทำไมล่ะพี่พี่ชาย
เดี๋ยวกูจะเตะมึงอีกคน